Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
วันนี้เรามากิน ซัวล่าเฟินนะครับ ซัวล่าเฟินเป็น ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเส้นเนี่ยครับทำมาจากมันฝรั่งครับ เส้นมันจะเหนียวๆนะครับ นุ่มๆ แต่ว่าตัวซุปเนี่ยครับมันจะออกเปรี้ยวๆ อันนี้เป็นของโปรดของภรรยาผมเลยครับตรงนี้ แต่วันนี้เขากินไม่ได้ครับ เพราะว่าคนท้องห้ามกินของเผ็ดที่นี่ครับ ก็เลยเป็นหน้าที่ของผมครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ อันนี้ ไซส์เล็กยังดูเยอะมากเลย เท่าไหร่นะ this one?
10 yuan.
อันนี้10หยวนครับ ประมาณ50บาทครับ
这个在这儿取哈。I didn't order inside for you.
นี่มีแต่เครื่องในทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้ หม้อใหญ่มากเลยครับ เอากลับบ้านครับ
给你分钱，里面吃点啊。
โอ้
啊，这谢谢。
ไอ้นี่ เป็น ขนมปังครับ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ไส้เนื้อ กัดคำแรกจะมีกลิ่นของงาเข้ามาก่อนเลยครับ คือมันมาเหมือนแป้งแบบแป้งกะหรี่ปั๊บ นี่บ้านเราอะครับเนี่ยครับเป็นไส้ เนี่ยครับ เนี่ย อร่อยครับ ความนุ่ม เส้นมันจะแบบ เส้นมันไม่เหมือนเส้นเล็กบ้านเราอะครับ มันจะอารมณ์ประมาณ ใกล้เคียงกับวุ้นเส้น แต่ว่าลื่นกว่า นุ่มกว่า แล้วก็อร่อยกว่าด้วยครับ ที่สำคัญนะ เผ็ดมาก แล้วก็ชาลิ้นด้วยครับ ปกติร้านนี้ครับ จะมีชื่อเรื่องเครื่องในครับ แต่ว่าผมไม่กินเครื่องในก็เลยเป็นแบบเปล่าๆมาครับ ไม่มีเครื่องใน อร่อยอ่ะ ยังไม่อิ่มนะครับ จะไปกินต่อ อีกที่หนึ่งครับ เป็น what is it rice noodle อ่ะโจ
ใช่
What kind of rice noodle ชินจังมา
不是新疆的，四川的。哦，similar as the one you we eat near the hospital.
อ่า
The day I delivery baby.
คล้ายๆกับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะครับ ที่เคยกินตอนใกล้ๆที่ใกล้ๆโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลที่คลอดครับคล้ายๆกัน เดี๋ยวไปดูว่าอร่อยขนาดไหนนะ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าแฟนผมเขากินเผ็ดไม่ได้ครับ ก็เลยต้องกินอะไรที่มันอ่อนๆเราก็เลยนั่งตุ๊กๆกันมาครับ นี่ตุ๊กๆเอ้ย ประมาณ 1.8 กิโลครับ กำลังจะไปกัน อร่อยมากเลย ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวไปดูก่อน ตอนนี้มาถึง ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวแพะครับ ใกล้โรงพยาบาลที่ ภรรยาไปคลอดลูกเนี่ยครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะอยู่ร้านหนึ่งครับ แต่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยกว่า แล้วก็เนื้อแพะอร่อยกว่าด้วย ว้าว มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองกินกันดูว่าอร่อยขนาดไหน นี่ครับ นี่ เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะนะครับ เนื้อแพะก็จะ สไลด์เป็นแบบนี้ครับ เอาเนื้อแพะไปตุ๋นเนาะแล้วก็สไลด์บางๆแบบนี้ เส้นนะครับเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นแบบเนี้ย เป็นเส้นที่ทำมาจากแป้งครับ แป้งข้าวเจ้ามั้งแม่แฟนผมบอก แต่ที่เทพคือนี่ครับ นี่ ฮวาจาวครับ หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าหม่าล่านั่นเอง ส่วนตัวผมยังไม่เคยกินแบบสดๆนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาลองกินสดๆดูว่ามันอร่อยขนาดไหน แล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆดูนี้หน่อย ตรงนี้จะมีทั้งเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงจะมีแต่ พริกนะครับ พริกนะครับ สารพัดพริกเลยครับ นี่ก็พริกกระเทียมครับ นี่ก็พริกครับ มีแต่พริกทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็พริกด้วย แหมแต่ว่าแล้วก็มี ใบมิ้นท์ครับ ก่อนใส่พริกเดี๋ยวผมมาชิมรสชาติเปล่าๆก่อน ว่าถ้าไม่ใส่พริกจะอร่อยขนาดไหน เริ่มจากน้ำซุปก่อนเลยครับ ว้าว รสชาติซุปนะครับ ผมว่าแค่ไม่ต้องใส่พริกเนี่ย <coughs> ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อน อันนี้ก่อน เริ่มจากอันนี้ก่อน ฮวาจาวนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นเนาะ มันจะเหมือนกับ พริกไทยอ่อนบ้านเราอะครับ ที่ใส่ในแกงป่าพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวลองกินดูสักเม็ดนึงก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อือหือ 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 มัน วินาทีที่กัดอะครับ มันระเบิดในปากเลยครับ หมายถึงว่า กลิ่นเครื่องเทศของมันนะครับ และสิ่งที่ตามมาคือตอนนี้ ปากผมเริ่มชาแล้วครับ ด้านบนด้านล่างเนี่ยเริ่มชาแล้วครับ แต่มันแปลกอย่างหนึ่งว่า พอมันชานะเนี่ย รู้สึกมันอยากกินต่ออ่ะ ก็นี่ เนื้อแพะครับ อร่อยครับ
好吃吗？
ทำซึ่ง ไม่มีกลิ่นสาบเลย มันก็ คล้ายๆกับเนื้อวัวเนี่ยครับ เนื้อวัวตุ๋นเนาะแล้วก็เอามาหั่นบางๆ แต่ตอนนี้ครับปากชาหมดแล้วครับตอนนี้แค่เม็ดเดียวนะเพื่อนๆลองนึกภาพแล้วกินหมดนี้ทำยังไงวะเนี่ย นี่เรามาลองใส่พริกดูบ้าง ลองใส่พริกดูบ้าง เอาอันไหนดีวะ เอาอันนี้แล้วกันครับ นี่
อันนี้
อันนี้ ว้าว แล้วก็อันนี้ แล้วก็ ใส่แม่งหมดเลยเนาะ 3อย่างเลยแล้วกัน ว่า
Or you can taste one by one. Don't need to be separate or don't need to be together. So you have three kind of taste.
โอ้ พอใส่กระเทียมไปมีกลิ่นขึ้นมาเลยครับแต่ผมชิมน้ำซุปก่อน
配了。
รสชาติเค็มขึ้นกว่าเดิม ไอเนี่ยไอพวกเนี้ย น่าจะมีอันไหนที่ใส่เกลือด้วยแน่ๆเลยแต่อร่อยอ่ะ อืม ซุปรสชาติดีขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ต้องใส่ก็ดีนะใส่แล้วดีกว่าเดิมอีก โอ้ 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 โอ้หอมครับ ไอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า เขาเอามาให้แต่งจานหรือเขาเอามาให้กินนะ แต่ถ้าเอามาให้กินจริงเนี่ยกินหมดนี่โหยกลับไปนี่คือปากผมไม่ได้แน่เลย
苹果
อร่อยครับ
就两个羊肉，一个羊杂嘛。
อร่อยมาก
两个羊肉，一个羊杂嘛。
นะ
要这样。
你的是羊杂嘎？
这个是我的，对，谢谢。我还有个 shower，好吧。
ว้าว
这个你的吧？
อันนี้เป็นแบบ
羊
เครื่องในนะครับ
加了一份儿
เครื่องในแพะด้วยครับไม่ใช่เครื่องในวัวเนาะ
啊。
เมืองไทยผมมั่นใจมากว่าก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย ไม่มีขายแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยครับมันอร่อยด้วยดีครับแต่เครื่องในเนี่ยผมไม่ได้กินเนาะ แต่เนื้อแพะเนี่ยครับสุดยอดมากเลยเนี่ยนี่ ว้าว ผมยังไม่รู้ว่ามันไอ้นี่มันคือส่วนไหนของแพะบ้างนะครับแต่ว่า ว้าวน่ากินมากครับส่วนอันนี้ของผม เพิ่งได้คำตอบจากเจ้าของร้านมาครับว่าไอ้ตัวควาเจาเนี่ยครับ เขาเป็นแค่เอาไว้ประดับจานแล้วก็เพิ่มรสชาติในน้ำซุปเฉยๆไม่ต้องกินดิบๆนะครับถ้ากินดิบๆมันจะชาลิ้นแบบผมเนี่ยครับแค่ใส่ไว้ในซุปแบบนี้ครับมันก็จะเพิ่มความชาให้กับตัวเองแล้ว พริกที่ผมใส่เพิ่มไปในก๋วยเตี๋ยวอะครับพริกอันเนี้ยครับที่มีกระเทียมกับน้ำมันเนี่ยครับ อร่อยสุด มันมี ความเค็มด้วยครับผมว่าเขาจะใส่เกลือลงไปในพริกด้วยแล้วพอกินกับซุปเนี่ยครับเพื่อนๆดู มันอร่อยมากเลยนะ ชามเนี้ย 15 หยวน ประมาณ 75 บาท ถามว่าแพงไหม ถ้าเปรียบเทียบกับกะเพราบ้านเราเนี่ย ผมว่าแพงมาก แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะเนี่ย ผมว่าไม่แพงเลยนะ บ้านเราเนี่ยหากินไม่ได้หนึ่งละสอง มันอร่อยอ่ะ คือเนื้อมันแบบ คือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้กินอะไรแปลกๆนะ อย่างเนื้อแพะเนี่ยก็ไม่ได้กินอะไรแบบบ่อยๆมากมาย แต่ผมว่า มันอร่อยมากครับ มันไม่มีกลิ่น มันไม่มีความสาบ แล้วก็เนื้อนิ่ม และหั่นบางๆ แล้วมันเข้าก๋วยเตี๋ยวมากเลยครับ แล้วที่สำคัญนะ น้ำซุปแบบ น้ำซุปกำลังดีอะครับ อาจจะแบบถ้าแบบยังไงดี มาตรฐานบ้านเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีน้ำมันเยอะไปนิดนึง แต่ผมว่ามันดีมากครับ มันดีงามมากเลยอะ ข้อดีของร้านนี้นะครับ คือเติมเส้นเท่าไหร่ก็ได้ครับ ใครที่กินไม่อิ่มนะครับ บอกได้เลยครับ เจ้าของร้านนะครับ จะเอาเส้นมาเติมให้แบบนี้ครับ เส้นที่เขามาเติมให้นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เท่ากับเสิร์ฟหนึ่งเลยครับ ก็เอามาเติมใส่ ก๋วยเตี๋ยวตัวเองได้ครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ผมก็ต้องเติมด้วยเหมือนกัน เพราะว่า
Why you move your bowl here? You say you don't want.
เส้นหมดแล้ว เฮ้ย กินไปกินมาอร่อยมากเลยครับ ร้านนี้ผม เดี๋ยวผมมาบอกทีหลังแล้วกันว่า ตรงไหนที่ผมคิดว่ามันพิเศษมากๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน <laughs> สะดุดตาที่ป้าย ทางออกของร้านครับ เขียนว่าเปิดให้บริการ 18 ชั่วโมงครับ เพื่อนๆว่าถ้าเขาเปิดให้บริการ 18 ชั่วโมงเนี่ย เขาต้องอยู่ที่ร้าน กี่ชั่วโมงครับ หลายชั่วโมงถูกไหมครับ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เขาบอกว่าเปิดบริการ 18 ชั่วโมง
หมดแล้วหมดแล้ว
อร่อย หมดแล้ว อันนี้ของแฟนผม อันนี้ของผม อันนี้เส้นที่เพิ่ม อันนี้ผักดองของฟรี อร่อยมาก ที่เนี่ยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีเยอะมากนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวแพ้เนี่ยครับ มีไม่กี่ร้าน ร้านแรกที่ผมกินคือร้านใกล้ๆโรงพยาบาลที่ไปคลอดลูก ผมว่าอร่อยแล้วนะ มากินร้านนี้แบบ ร้านนั้นแบบเทียบไม่ติดเลยครับ ร้านนี้อร่อยมาก แล้วที่สำคัญนะ ได้เส้นฟรีอีก อันนี้สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์ location ของร้านนี้ไว้ใน description เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มาเฉิงตู ผมแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ตอนนี้อาจจะยังมาไม่ได้เนาะ ไว้รอโควิดเสร็จก่อน แล้วค่อยมาแล้วกันครับ และครั้งหน้านะครับ ผมจะไปกินของอร่อยๆแบบนี้ แล้วจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดู อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ Thainese couple เขยไทยสะใภ้จีนด้วยครับ
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.